สวัสดีครับ มาครับ วันนี้มาเตือนภัยระวัง sms หลอกลวงนะครับจาก Shopee นะครับ ซึ่งน่าจะไม่ใช่ Shopee จากระบบจริงนะครับ นี่ก็วันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ได้รับ sms คุณถูกรางวัลจับฉลากประจำเดือนของเรา แล้วก็มีลิงก์ให้เราคลิกต่อนะครับ เราก็อย่าไปคลิกนะครับ อย่างแรกถ้าเจอ sms ประมาณนี้ก็จะดูแจ้งเตือนข้างบนนะครับของโทรศัพท์ก็อาจจะขึ้นว่าเป็น spam นะครับ หรือเราลองคิดดูก่อนก็ได้ว่าเราได้ร่วมสนุกอะไรจาก Shopee นั้นหรือไม่ ถ้าไม่ได้ร่วมแน่นอนนะครับ ต้องเป็น sms spam แน่นอน หลอกลวงเอาข้อมูล ซึ่งซึ่งสังเกตได้จากเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็โทรศัพท์จะแจ้งเตือน แล้วก็ตัว Shopee ที่ส่งมาก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ S H O P E E ตัวใหญ่นะครับ ซึ่ง sms จาก Shopee ที่เคยเห็นมาจากระบบจริงมันจะเป็นตัวอักษรเล็กนะครับ เอ้ย พิมพ์เล็กนะครับ และเท่าที่หาข้อมูลนะครับ ตอนนี้น่าจะมีคนได้รับ sms spam นี้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่าไปกดคลิกนะครับ และมีคนไปถามเพจ Shopee จริงนะครับ Shopee Official ในเพจ Facebook ซึ่งเป็นลิงก์อะไรอ่ะ ได้รับของรางวัลจาก Shopee เป็น iPhone ราคา สิบสอง บาท แล้วก็จะมีลิงก์เนี่ยครับ กดเข้าไปจะเป็นให้ใส่รหัสบัตรเครดิตต่างๆ เพื่อชำระเงินนะครับ อย่าไปกดนะครับ เพราะว่าเป็นลิงก์หลอกลวงแน่นอน เพราะว่าใน Facebook ของ Shopee Shopee ได้มาตอบแล้วนะครับว่าไม่มีนโยบายส่งลิงก์ภายนอกมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเตือนภัยให้ระวังกันด้วยนะครับ อย่าไปกด แล้วก็ถ้ามี sms ประมาณนี้คุณได้รับของรางวัลนั้นนี้ก็ให้นึกดูก่อนว่าเราร่วมสนุกกับกิจกรรมนั้นไหม จริงหรือเปล่า ส่วนนี้ก็เป็น sms จากระบบจริงของ Shopee ที่เคยส่งมานะครับ ไม่ใช่ sms หลอกลวงนะครับ ลองสังเกตดูดีๆ อันนี้จะเป็นตัว S ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กต่อท้ายมานะครับ Shopee คลิปนี้ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ